สวัสดีครับ ผม Somsaksri วันเลิกนะครับ หรือเรียกสั้นๆง่ายๆนะครับว่าจิมมี่นะครับ ผมเป็นนักธุรกิจเครือข่ายคนหนึ่งนะครับ ที่ทำเกี่ยวกับ Network Marketing โดยตรงเลยนะครับ วันนี้โชคดีมากๆเลยครับ ผมมีเคล็ดลับมีความลับของธุรกิจมาฝากท่าน ความลับนี้คืออะไรครับ ความลับนี้คือการดึงดูดให้คนวิ่งมาขอสมัครเป็นทีมงานของท่านนะครับ โดยที่ท่านไม่ต้องไปง้อไปขอไปตื้อนะครับ หรือว่าไปชักแม่น้ำทั้งห้าเพื่อหว่านล้อมให้เขาเข้ามา วันนี้ท่านไม่ต้องทำวิธีการอย่างนั้นแล้วนะครับ เขาจะวิ่งมาขอสมัครกับท่านเอง โดยที่คนที่มาขอสมัครเป็นคนที่ตั้งใจทำจริงด้วยนะครับ วันนี้นะครับโชคดีมากๆเลย นะฮะความลับนี้ได้จัดทำมาให้เป็นระบบนะครับ ซึ่งระบบนี้นะครับจะช่วยให้ท่านประสบความสำเร็จ และก็ทีมงานของท่านก็ประสบความสำเร็จด้วย ระบบนี้มันสุดยอดมากๆ เรียกว่า attraction marketing นะครับ แล้ววันนี้นะครับ หากท่านเบื่อระบบเดิมแล้ว และต้องการประสบความสำเร็จนะครับ ให้ท่านเข้ามาเรียนฟรีได้ที่นี่นะครับ http://passiveincome.tsport.com นะครับ แล้วเจอกันครับผม